ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณได้รับข้อความว่าหาเงินเก่งค่ะ หมายถึงเรื่องของการงานหรือการกระทำจะมีลู่ทางที่ดีบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ติดต่อเจรจาเรื่องการงานใดๆแนวโน้มมีความสำเร็จ ได้รับโอกาสที่ดีมีข้อเสนออะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ดวงการงานเปิดทาง พบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ support ดูแลค่ะ การเงินก็เช่นกันค่ะ มีความคล่องตัวในเรื่องของการเงิน หรือมีโชคด้านการเงิน ติดต่อพูดคุยเจรจาเรื่องการเงินใดๆแนวโน้มก็มีทิศทางที่ดีนะคะ หรือพบลู่ทางช่องทางในการสร้างรายรับรายได้เสริมเพิ่มเติม ดวงการงานการเงินเปิดทางค่ะ ความรักคนมีคู่ ส่งเสริมช่วยเหลือกันนะคะ support ซึ่งกันและกันห่วงใยกันสนับสนุนการที่ทางความรักเติบโตมั่นคง เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คนโสดมีใครบางคนชัดเจนในเรื่องการแสดงออกกับคุณนะคะ ห่วงใยคุณ ใส่ใจคุณ เข้ามาคอยดูแลคุณในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้ในวันนี้ค่ะ